สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเปิ้ลและช่องคุณนายตื่นสายอีกแล้วนะคะ วันนี้เปิ้ลพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโคขุนรสดีเยี่ยมนะคะ อยู่บนถนนรัตนโกสินทร์อยู่ใกล้ๆโรงเรียนปิ้นนี่เอง มาดูเมนูกันค่ะ อืม อร่อย
หมด เก็บได้เป็นปีเลย
เมนูแรกของเปิ้ลนะคะ อันนี้ก็คือจัดเต็มนะคะ จัดเต็มรวมเนื้อ ราคา สองร้อย บาท ซึ่งมันใหญ่ขนาดนี้เลยทุกคน ใหญ่
เออ
มากๆนะคะยกแบบ
ยกแล้วดูใหญ่มาก
เป็นกะละมังเลยอะ นี่คือจัดเต็มรวมเนื้อนะคะ
สองร้อยเหรอ
สองร้อย บาทค่ะ
โอ้คุ้มโคตร
และนี่เป็นเมนูโปรดที่เปิ้ลจะต้องสั่งตลอดเลย ก็คือซุปลิ้นค่ะ นี่คือลิ้นตุ๋นนะ นี่ลิ้นตุ๋นที่เปิ้ลชอบมากนะคะ ทุกคนมาเมื่อไหร่ต้องสั่งเลย ลิ้นตุ๋นนี่หนึ่งร้อยบาทค่ะ และนี่มาร้านก๋วยเตี๋ยวขาดไม่ได้เป็นเส้นเล็กรวมเนื้อ ได้เยอะมากนะคะ ทุกคนนี่หกสิบบาทเองค่ะ
อืมตัวใหญ่นะเนี่ย
นี่ ใหญ่ขนาดนี้เลย นี่และยังไม่พอเปิ้ลยังต้องกินกับข้าวอีกนะ เพราะว่าอร่อยขนาดที่ต้องกินกับข้าวเพิ่มเลยล่ะ นี่นะคะ นี่คือปริมาณเกาเหลาจัดเต็มทุกคนเยอะแบบเยอะมาก ดูเนื้อตุ๋นเลยค่ะ ชิ้นใหญ่ๆแล้วแบบเปื่อยยุ่ยมากอ่ะ
อื
เนื้อตุ๋นแบบคือดีมากๆเลยอะค่ะ
ม
โอ้โห มีผ้าขี้ริ้วมีครบเลยนะทุกคน เอ็นก็มีนะ มีเอ็น
รวมนี้ก็มีลิ้นด้วยใช่ไหมล่ะ
ใช่ นี่นี่นี่อุ้ยมีไส้ แต่ว่าลิ้นนี่คือชอบเป็นพิเศษ <laughs> เลยต้องสั่งมาเพิ่ม อื้อหือ กลมกล่อมอร่อยมาก มันชอบที่สุดเลย พริกของที่นี่ ก็จะเป็นพริกดำแบบนี้ค่ะ
โอ้
เนี่ย
อืมเหมือนกาแฟเลย
ใช่ไหม มันจะหอมมากเลยนะคะ เวลาเราเอามากินเนี่ย เปิ้ลก็จะใส่ไปนิดนึง ไม่ ไม่ได้เผ็ดมากนะคะ พริกที่นี่ ไม่ได้เผ็ดมาก
เนาะ
ใช่ จะหอมหอม นี่ นี่มีพริกดำนิดนึง อื้อหือ หอมอ่ะ คือหอมกลิ่นพริกขั่วแล้ว ดีมาก นี่ค่ะ มาเลย นี่นะ ไส้ตุ๋นนะคะ
อืม
ไส้ตุ๋นค่ะ อร่อยมาก อืม อืม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่เนี่ยค่ะ แบบเขาจะกลมกล่อมลงตัวพอดิบพอดีเลย แล้วก็ ไม่มีกลิ่นเหม็น แต่กลับกลายเป็นกลิ่นหอมเนาะ เป็นหอมเนื้อ หอมเนื้อกับเครื่องตุ๋นของเขาอะค่ะ ลงตัวมากเลยอะ พี่เอ็นตุ๋นนะคะ ดึงๆเลยค่ะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ อืม อร่อยจนบอกว่าข้าวถ้วยเดียวไม่พออะค่ะ อร่อยแบบนั้นเลย จริงๆนะ อร่อยจนแบบข้าวถ้วยเดียวไม่พอเลยอะ ยิ่งใส่พริกสีดำเขานะคะ อื้อหือ อร่อยมาก มีเส้นเล็กรวมเนื้อนะคะ
อื้อหือ รวมมีเครื่องในมีไส้ มีเนื้อเนื้อตุ๋นโอ้โห จะหอมน้ำซุปเขาก่อนเลย หอมน้ำซุปที่เป็นน้ำซุปตุ๋นเนื้อเนาะ จับเครื่องยาจีนอ่ะ อื้อหือเนื้อตุ๋นอย่างเปื่อย
เมนูโปรดของเปิ้ล ลิ้นตุ๋น ลิ้นที่แบบว่าดีมาก ดีจนต้องสั่งซ้ำทุกๆครั้งเลยอะ อร่อยมาก กินเลยนะ เดี๋ยวเปิ้ลกัดให้ดูก่อน อืม
อ้าวไม่กัดแล้ว
อืม มันอร่อยเกินไป อืม แล้วน้ำซุปลิ้นนะ
อือหือ
รสชาติจะไม่เหมือนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะ น้ำซุปลิ้นนะคะ จะหวานขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึงอืม
อืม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 ใช่ใช่ใช่
หวานมาก แล้วเขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่ะ เหมือนหอมเป็นเอกลักษณ์อะ น่าจะหอมลิ้นอ่ะ
อืมแต่ว่าไม่ได้ฉุนนะเนาะหอมพอดีพอดีมากเลยอ่ะ
อืม หอม มาร้านนี้คือไม่ต้องปรุงอะไรเลยก็ได้ นี่นี่นี่ ดูในนี้นะคะ ดู ความเปื่อยละลายในปาก แต่กี้นี่ถ้าเข้าปากแล้วกัดไม่ได้ก็อยากกินทั้งชิ้นใหญ่ๆ
อือหือ
นี่ ดูดิคะ ดูความเปื่อย
อือหือ
คืออร่อยมากค่ะทุกคน ดูสิ ดูความเปื่อยเขาดิ ก็เวลาเรามาที่ร้านนะคะ เราแจ้งทางร้านได้เลยว่าเราไม่กินผักบุ้งไม่กินถั่วงอกหรืออะไรเงี้ย เขาก็จะปรับให้แบบบางคนเขาไม่กินถั่วงอกใช่ไหมคะ เกาเหลาก็ใส่แต่ผักบุ้งได้ แล้วก็เครื่องในเนี่ยร้านจะถามตลอดเลยว่ากินเครื่องในได้ทุกชนิดหรือเปล่า ถ้าได้ทุกชนิดแบบเปิ้ลก็จัดเต็มมาเลยค่ะ ทุกคนอย่าพลาดเมนูลิ้นนะคะ ลิ้นอร่อยมากเลยล่ะ บอกเลยว่าอร่อยมาก นี่คำใหญ่ๆเลยนะคะ อืม
โอ้โห
อืม
เดินทางสายนี้จริงๆใช่ไหม
อืม อร่อย วันนี้เปิ้ลจัดการเมนูอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนกับร้านก๋วยเตี๋ยวโคขุนรสดีเยี่ยมนะคะ อย่าลืมนะคะ อยู่บนถนนรัตนโกสินทร์เนี่ยค่ะ อยู่ติดๆกับโรงเรียนปิ้นเลย อร่อยมากๆ โดยเฉพาะเมนูลิ้นนะคะ ต้องลองกันให้ได้นะ ถ้ายังไงวันนี้เปิ้ลไปก่อนแล้วเจอกับเปิ้ลใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อ๋อ
มีแบบนี้ถุงแบบนี้
นี่เป็นสามชั้น
นี่
นี่ก็โคขุนแน่นอนนะ
กับ
อ๋อ
แต่ถ้ากินค่ากินนี่หมดไปละรอเข้าโรงงานเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเดี๋ยวลิ้นมาต้องเอาลิ้น
แบบกลับบ้าน
ลิ้นชอบลิ้นมากเลยเลยนี่
<laughs>
ดีครับ
เขาจะฉีกแล้วแบบทานได้เลยนะคะทุกคนเขาพร้อมเลยนะ
หมด
นี่เป็นแบบนี้
เก็บได้เป็นปีเลยใช่ไหมครับ
ได้เป็นปีเลย
สามชั้นก็เหลือแค่เนี้ย
อ๋อ